สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นไข่ไดโนเสาร์กันนะคะ จริงๆแล้วเซตนี้นะคะ พาไม่ได้ซื้อเองนะ น้องๆ FC ส่งมาให้นะคะ ต้องขอบคุณด้วยค่ะ นี่นะคะ จริงๆอะท่องชื่อน้องไว้นาน น้องส่งมาจะ 2-3 เดือนแล้วนะ <laughs> พี่พาเพิ่งเอามานะคะ เอามารีวิวเนาะ อันนี้เป็นไข่ไดโนเสาร์นะคะ เอาไปแช่น้ำไว้ก็จะเป็นไดโนเสาร์ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ไข่ไดโนเสาร์เนี่ยพาเห็นครั้งแรกนะ น่าจะประมาณ2ปีที่แล้วเองอ่าฮะ ปีหรือปี2ปีที่แล้วเนี่ย ลูกชายค่ะ เอามาเล่นอ่าฮะ เอามาแบบตื่นเต้นมาก แล้วก็แบบไร้สาระอะเกสอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้วันนี้พอมันแตกออกมามันเป็นตัวอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่ามันก็จะมีความรู้สึกแบบ มันเป็นวิทยาศาสตร์นิดๆอะไรอย่างนี้ ลับสมองหน่อยๆมีลุ้นหน่อยๆอะไรเงี้ย เหมือนเราได้แกะของขวัญวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย ลูกชายก็จะชอบมาก เอามาทุกวัน อยากรู้ว่าข้างในจะเป็นตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็จะกลับไปได้ฟิลนั้นกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะจริงๆตอนนั้นก็ติดตามดูเหมือนกัน แล้วพอเห็นแล้วก็นึกขึ้นได้ ว่ามันเคยแช่น้ำอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค งั้นเราก็จะหาถ้วยมา4ใบ แล้วก็มาใส่เขากัน มาใส่แต่ละอันกันเนาะ แล้วเราก็เอามาแช่ดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่จริงๆอ่ะเขาต้องทิ้งไว้ประมาณสักคืนนึงเลยปะอะไรประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะ เราก็เริ่มจากการเอาไข่ใส่ลงไปก่อนนะคะ อ๋อ มันมีซีนอีกทีนึง โอเค โอเค ก็ใส่น้ำลงไปนะ ก็ต้องใส่ให้ท่วมเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นตัวอะไรบ้าง มันไม่จมอ่ะ มันอย่างนี้ปะ มันลอยๆอย่างนี้ปะ จำไม่ได้แล้วนานแล้วนะ เอาเต็มๆแล้วกันนะ เอ้ย ตัวนั้นจมอ่ะ คือ จมสิพวกต้องจมนะ จมมันเดียวอ่ะ งั้นเราลองกดไหม จมสิคะจม ไม่จมอ่ะ ไม่จม อันนี้จมมันเดียว แต่จำได้ว่ามันต้องจมนะ จริงๆ ไม่ได้โกหก มันต้องจมแซ่ นั่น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 บุ๋มบุ๋มบุ๋มแล้ว บุ๋มบุ๋มบุ๋มเอ้ยจมแล้ว ยอมแล้ว เออบุ๋มบุ๋มบุ๋มแล้ว เอ้ยเซอร์ไพรส์ ยอมกินน้ำเข้าไปแล้ว บุ๋มฟี่ อ้าว Papapha เธอต้องบุ๋มนะ เธอเป็นสีชมพู ที่จะไปแตะขอบฟ้าไม่บุ๋มอ่ะ แสดงว่าสีนี้อาจจะไม่เป็นแล้วเปล่า เขาแน่นิ่งกันไปหมดแล้ว นี่ยังไม่บุ๋มนะ สวยแล้วทำไงดี นั่น <laughs> โอเค ไม่ยอมบุ๋มอ่ะ งั้นแสดงว่าอันนี้มันอาจจะไม่ออกก็ได้ถูกปะ เราจะทิ้งไว้ 12 ชั่วโมงนะ เราก็จะมาดูกันว่าไข่ของเรา มันจะเกิดเป็นอะไรกันบ้าง โอเค โอเคค่ะ ก็ผ่านไป 12 ชั่วโมง 1 คืนของเราแล้วเนาะ โอเค ก็ 2 ตัวนี้เขาฟักออกมาแล้วนะ แต่ยังไม่เอาออกมา ส่วนตัวนี้ยังฟักไม่สำเร็จค่ะ ส่วนตัวนี้ไม่จมอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราหาอะไรมาปิดไหม เผื่อเขาจะจม เดี๋ยวพาจะทิ้งไว้อีกเนาะ จะจมไหม อ่าฮะ เอาอันนี้มาปิดน้ำจะล้นไหม ให้ดันเขาลงไปอ่ะ เขาจะยอมลงปะ ก็ไม่ลงอยู่ดีไง ต้องน้ำเยอะๆหน่อย ก็ล้นอยู่ตรงนี้แหละนะ อีกนิดนึง อือฮึ โอเค ได้ไหมอ่ะ เขาน่าจะทิ่มหัวลงเนาะ ก็คือมันอาจจะบุ๋มบุ๋มจากรูตรงนั้นแหละ เอาอะไรมากดทับให้มันหนักดีอะ เดี๋ยวนะหาก่อน ลองเอาช้อนเนาะ กดไว้ เดี๋ยวทิ้งไว้อีกสักหน่อยนะ ยังไม่รู้ว่ากี่นาทีเขาจะยอมนะ อีกสัก12 ชั่วโมงปะ อีกตอนเย็นเดี๋ยวเรามาเจอกันอะไรอย่างงี้ไหม โอเค เดี๋ยวรอดูว่าตัวนี้จะฟัก จริงๆไปลูบๆเขาคงจะออกหมดแล้วมั้ง หรือยังไงเนาะ เดี๋ยวรอดูตัวสีชมพูแล้วกันนะคะ รออีกหน่อย มาค่ะ เราก็จะมาดูกันนะ เขาก็จะบวมมากขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้ ยังไงเดี๋ยวเราออกมาก่อนนะ ก็คือหลักการของตัวเนี้ย เขาจะให้มีน้ำเข้าไปในไข่ถูกไหมคะ แล้วตัวเนี้ยก็จะบวมขึ้น พอบวมปุ๊บมันก็จะทำให้ไข่แตก มันก็เลยจะทำให้ได้ตัวพวกนี้ออกมานะคะ น่ารักเชียว ส่วนตัวนี้ สองตัวนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เขาก็จะมีรูให้น้ำเข้าไปได้หลายรู อ่ะหก อ่ะฮะ อันนี้เป็น ไข่สีขาว จะได้ออกมาเป็นสีชมพู ชมพูแบบนี้ ส่วนไข่สีเขียวได้เป็นสีเขียว โอเค สองอันนี้ผ่านไปก่อน อันนี้ไม่มีปัญหา อันนี้เป็นสี สีแดง โอ้ ตัวนี้ไม่โตเห็นปะ มันออกจากแกนด้วยซ้ำเห็นไหม ดูสิ มันเป็นอะไร ก็คือมันอาจจะไม่ได้ perfect 100% เนาะ ตัวสีเขียวเป็นสีแดง ส่วนตัวนี้ ไม่โตเหมือนกัน เพราะมันไม่ยอมออกจากไข่เห็นไหม โอ้ เป็นลูกเล็กอะ่ะ เป็นลูกออสอยู่เลย สีชมพูเป็นสีเหลือง ดูดิ ก็เท่ากับเราฟักได้แค่2ตัว อีก2ตัว ไม่รอด <laughs> Papapha ทำตาย ไม่เกี่ยวนะ ก็ไม่เกี่ยว โอเค ก็ไม่รอดจริงๆด้วยอ่ะ โอเค งั้นก็ได้แล้วนะ เราลองมาชุบน้ำดูนะ จับดูสักหน่อยดู มันจะลื่นๆหน่อย ลื่นๆ เป็นเยลลี่เยลลี่หน่อยค่ะ เห็นลูกชายบอกว่าถ้าเอาทิ้งไว้ให้มันแห้งก็จะตัวเล็กลงค่ะ ไปจุ่มน้ำ ยิ่งจุ่มน้ำเยอะ ยิ่งแช่น้ำเยอะ มันก็จะยิ่งตัวใหญ่ขึ้น แต่อันนี้ดูท่ามันจะไม่ใหญ่กว่านี้แล้วนะ มันคงได้แค่นี้ ดูสิ เพราะว่าตรงนี้เหมือนมันแบบ มันโดนหดมากเกินไปหรือเปล่า แบบโดนบีบเข้าไปอะค่ะ ตัวนี้เหมือนจะใช่ แต่ก็ไม่ใช่ กองวะเนี่ย กองกอง กอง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  นี่เป็นกองแน่นอน โอเค งั้นคลิปนี้ทดลองเสร็จเรียบร้อย Papapha ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ